เคยไหมที่คุณตั้งใจทำทุกอย่างด้วยหัวใจ เพื่อให้คนที่คุณรักมีความสุข เคยไหมที่คุณพยายามเข้าหาครอบครัวของเขาด้วยความหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่า แต่สุดท้ายกลับถูกมองข้ามเหมือนคุณไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น เรื่องราวในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกทอดทิ้งหน้าร้านอาหารหรู แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกความเสียใจและการตื่นขึ้นมารักตัวเอง ขอพาทุกคนไปรับฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยอดทนเคยเงียบแต่วันหนึ่งเธอลุกขึ้นมาเปลี่ยนทุกอย่าง เพื่อให้คนทั้งครอบครัวรู้ว่า เธอก็มีคุณค่าเหมือนกัน วันนั้นฉันตื่นเช้ากว่าปกติใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เพราะวางแผนมาหลายวันแล้วว่า จะพาสามีและครอบครัวของเขาไปทานอาหารที่ร้านหรูร้านหนึ่งในเมืองเป็นร้านที่ฉันตั้งใจเลือกอย่างดี ทั้งบรรยากาศทั้งเมนูทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบสำหรับโอกาสนี้ แม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนมีเงินมากมาย แต่ฉันเก็บเงินมาหลายเดือนเพื่อวันนี้เพราะอยากให้พวกเขารู้สึก ประทับใจ และหวังว่าจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับครอบครัวของเขาฉันเชื่อว่าถ้าเราจริงใจมากพอเขาน่าจะมองเห็น ฉันเลือกชุดที่ดีที่สุดที่มีแต่งหน้าเล็กน้อย เพื่อความสุภาพแล้ว รีบออกจากบ้านไปที่ร้านก่อนเวลาเพื่อนั่งรอจองโต๊ะให้พร้อมทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยพนักงานในร้านก็ให้ความร่วมมือดีฉัน แอบดีใจในใจว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่อบอุ่นสำหรับครอบครัวของเรา เวลานัดใกล้เข้ามาฉันเห็นรถของสามีและครอบครัวมาถึงฉันยิ้ม และยกมือไหว้อย่างสุภาพ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเขาเดินเข้าร้านไปกับครอบครัว โดยไม่ได้หันมามองฉันเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันรีบลุกขึ้นตามเข้าไปพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับถูกแม่ของเขาพูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เดี๋ยวหนูรอตรงนี้ก่อนนะโต๊ะไม่พอ เดี๋ยวสั่งใส่กล่องมาให้ ฉันยืนอึ้งไม่คิดว่าจะถูกพูดแบบนั้นในร้านที่ฉันเป็นคนจ่าย ฉันนั่งลงตรงเก้าอี้หน้าโรงแรมใกล้ประตูร้านใจมันชาความตื่นเต้นเมื่อเช้ากลายเป็นความเจ็บปวด ฉันเฝ้ามองพวกเขานั่งหัวเราะกันในร้านเหมือนไม่มีฉันอยู่ในภาพนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องโต๊ะไม่พอ มันคือความตั้งใจที่ถูกมองข้ามคือความหวังที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวที่พังลงเงียบๆโดยไม่มีคำพูดใด ฮ่าฮ่าฉันนั่งอยู่นานจนพนักงานเดินออกมาพร้อมกล่องอาหารในมือพร้อมรอยยิ้มเกรงใจฉันรับมากอดไว้แน่นน้ำตาแทบร่วงลงกับกล่องอาหารที่ฉันไม่รู้สึกอยากเปิดมันเลย นั่นคือครั้งแรกที่ฉันเริ่มถามตัวเองว่าแท้จริงแล้ว เราเป็นอะไรกันแน่ในสายตาของเขาและครอบครัวเขาหรือทั้งหมดที่ผ่านมาฉันแค่คิดไปเองคนเดียวตลอด สิ่งที่ฉันตั้งใจกลับกลายเป็นความเจ็บ ฉันนั่งนิ่งอยู่นานน้ำในขวดที่พนักงานเอามาให้ก็ดูจะอุ่น ตามเวลาความรู้สึก ในใจเหมือนถูกสาดน้ำเย็นลงกลางอก ทั้งเจ็บ ทั้งอายทั้งเสียหน้าฉัน ไม่ได้ร้องไห้ออกมาให้ใครเห็นแต่ในใจเหมือนกำลังแตกออกช้า ฮ่าฮ่าฉันนั่งทบทวนว่าที่ผ่านมาฉันทำอะไรผิด หรือเปล่าทำไมถึงได้เจอเรื่องแบบนี้ทั้งที่ตั้งใจดีทำด้วยความหวังดีแท้ๆหรือเพียงเพราะว่าฉันไม่ใช่คนของเขาจริงๆถึงไม่เคยมีที่ยืนที่ชัดเจนในสายตาของครอบครัวเขาเลย ในหลาย ๆ ครั้งที่ไปบ้านของเขาฉันมักจะต้องเป็นฝ่ายที่ยกมือไหว้ก่อนเสมอพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพที่สุดทำตัวให้เรียบร้อยที่สุดฉันพยายามเข้าหาพวกเขาเหมือนคนที่กำลังขอพื้นที่เล็ก ๆสำหรับยืนอยู่ในชีวิตของเขาแต่ก็เหมือนจะไม่มีใครเปิดประตูให้เลย แม่ของเขาเป็นคนที่พูดน้อยแต่สายตานั้นชัดเจนทุกครั้งว่าฉันไม่ใช่คนที่เธอเลือกไว้ให้ลูกชายพี่สาวของเขาก็ไม่เคยพูดจาดีด้วยมีแต่คำเหน็บแนมเล็กๆที่ฉันเคยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเพราะไม่อยากให้สามีลำบากใจ แต่วันนี้มันชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานี่ไม่ใช่แค่การลืม หรือเผลอแต่มันคือการตัดสินใจของพวกเขาที่จะกันฉันออกจากช่วงเวลาที่ควรเป็นความสุขร่วมกัน สามีของฉันเองก็ไม่ใช่คนพูดเก่งเขาเงียบเขาเลือกที่จะไม่หันมาเขาเลือกที่จะไม่ถามว่าเธอจะเข้ามานั่งด้วยกันไหม แม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีฉันไม่รู้ว่าเขาอายที่ฉันเป็นใครหรือเขาไม่เห็นว่าฉันมีความสำคัญ สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การถูกสั่งให้นั่งรอหน้าร้านไม่ใช่การถูกทิ้งไว้กับกล่องอาหารที่เย็นเฉียบแต่คือการที่ไม่มีใครเห็นว่าฉันเจ็บไม่มีใครรู้ว่าใจของฉันมันกำลังสั่นระรัวเหมือนคนหมดแรง ฉันเดินกลับบ้านเงียบๆในเย็นวันนั้นโดยไม่พูดอะไรเลยปล่อยให้เขากลับมาทีหลังตามลำพังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจของฉันมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความเงียบของเขาทำให้ฉันเจ็บยิ่งกว่าคำพูดใด คืนนั้นฉันนอนไม่หลับแม้ร่างกายจะเหนื่อยจากการเดินและความเครียดแต่จิตใจกลับยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บความเงียบของเขามันดังอยู่ในหัวของฉันไม่หยุดคำถามมากมายวงเวียนในใจว่าทำไมเขาไม่ปกป้องฉันทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว ตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันฉันคิดมาตลอดว่าความเข้าใจและความจริงใจจะค่อยๆทำให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวของเขาดีขึ้นฉันเชื่อว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีแต่เวลาที่ผ่านมาหลายปีมันกลับไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ฉันย้อนกลับไปคิดถึงทุกครั้งที่ฉันต้องนั่งฟังคำพูดดูถูกแบบไกลๆเวลาที่แม่เขาพูดว่าบ้านเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกแค่ลูกชายได้คนดีๆดูแลก็พอแล้วสายตาก็หันมามองฉันเหมือนจะสื่อว่าฉันไม่ใช่คนดีที่เขาหมายถึง ฉันนึกถึงวันที่ป่วยหนักจนต้องนอนโรงพยาบาลไม่มีใครจากบ้านเขามาเยี่ยมเลยสักคนมีเพียงเพื่อนสนิทและแม่ของฉันที่มาดูแลพอเขารู้เขาก็แค่พูดว่าแม่ไม่ค่อยว่างหรอกเขาไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ฉันพยายามเข้าใจไม่โกรธเพราะกลัวจะทำให้เขาไม่สบายใจ ฉันคอยอยู่ข้างเขาเสมอทั้งเวลาที่เขาท้อจากงานถูกเจ้านายตำหนิหรือวันที่เขารู้สึกหมดแรงฉันเป็นคนเดียวที่อยู่ตรงนั้นรับฟังและให้กำลังใจทั้งที่บางครั้งตัวฉันเองก็เหนื่อยจนแทบยืนไม่ไหว แต่เมื่อมาถึงเวลาที่ฉันต้องการใครสักคนบ้างเขากลับไม่มีแม้คำพูดปลอบใจหรือแม้แต่จะถามว่าเธอโอเคไหมสิ่งเหล่านี้มันค่อยๆสะสมกลายเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอจากคนที่ฉันรัก บางทีฉันอาจไม่ควรเสียใจที่คนในครอบครัวเขาไม่ยอมรับฉันเพราะพวกเขาไม่ใช่คนที่ฉันเลือกแต่สิ่งที่ทำให้ใจฉันเจ็บที่สุดคือคนที่ฉันเลือกเขาเองก็ไม่เคยเลือกลุกขึ้นมาปกป้องฉันเลย คำว่ารักไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกอย่างดีพร้อมแต่มันคือการจับมือกันให้แน่นในวันที่อีกฝ่ายกำลังรู้สึกไม่มีใคร เขาอยู่ข้างฉันแต่ไม่เคยยืนเคียงข้างฉันเลยสักครั้งเดียว ในแต่ละวันหลังจากเหตุการณ์วันนั้น ฉันกลายเป็นคนที่เงียบลงไม่ใช่เพราะไม่อยากพูด แต่เพราะไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไรความรู้สึกบางอย่างมันเริ่มตาย ลงช้าๆเหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำ ไม่มีแสงแดด ไม่มีใครหันมาดูแลหรือถามไถ่ ฉันเคยคิดว่าการแต่งงานคือการสร้างครอบครัวใหม่ ที่อบอุ่น เราจะมีบ้านเป็นของเรามีโต๊ะกินข้าวที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และมีกันและกันในวันที่เหนื่อยล้าแต่สิ่งที่ฉันได้กลับมาคือความรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในบ้านของตัวเอง แม้ในบ้านที่เราอยู่ด้วยกันจะไม่มีแม่เขา ไม่มีพี่สาวเขา ไม่มีใครจากครอบครัวของเขาอยู่ด้วยแต่เงาของพวกเขาก็ยังอยู่เงาของคำพูดเงาของความคาดหวังเงาของการเปรียบเทียบและเงาของความไม่ยอมรับที่ฉันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา หลายครั้งที่เขากลับมาจากบ้านพ่อแม่เขาอารมณ์เขาจะเปลี่ยนไปทันทีเขาเริ่มพูดน้อย ลงสีหน้าเคร่งเครียด และบางทีก็พูดจาเหน็บแนมเหมือนเขาได้ยินอะไรบางอย่างมาฉัน รู้ดีว่าใครเป็นคนพูด และเขาเองก็ไม่เคยถามว่าความจริงคืออะไร ฉันเคยได้ยินพี่สาวของเขาพูดในโทรศัพท์กับเพื่อนว่า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเลือกผู้หญิงแบบนั้น มาแต่งงานด้วยดูไม่มีอะไรคู่ควรเลยคำพูดนั้นเหมือนลมหายใจเย็นเฉียบที่พัดมาตัดใจฉัน โดยไม่ทันตั้งตัวและสามีฉัน ก็ได้ยินแต่เขาแค่ถอนหายใจเบาๆแล้วบอกว่า อย่าไปคิดมากเลยเขาก็พูดไปอย่างนั้นเอง ใช่มันอาจเป็นแค่คำพูดลอยๆของใครบางคน แต่ถ้ามันถูกพูดซ้ำๆ โดยไม่มีใครลุกขึ้น มาหยุดมันก็จะกลายเป็นจริงในสายตาของทุกคน ฉันไม่ใช่คน perfect ฉันไม่ได้มีการศึกษาสูง ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ฉันมีหัวใจที่จริงใจฉันซื่อสัตย์และรักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจฉันไม่เคยต้องการอะไรมากไปกว่าความเข้าใจและการยอมรับ แต่เมื่อคนที่ควรจะเข้าใจที่สุดกลับนิ่งเฉยคนที่ควรจะปกป้องเรากลับเงียบคนที่เราไว้ใจที่สุดกลับหันหลังให้เรา โดยไม่รู้ตัวมันก็ยากที่จะบอกตัวเองให้เข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา บางทีความเจ็บปวดที่สุดในความสัมพันธ์ ไม่ใช่การทะเลาะกันเสียงดังแต่คือการที่อีกฝ่ายปล่อยให้เรารู้สึกว่า เราไม่มีความหมายในชีวิตเขาเลย ความรู้สึกของการเป็นคนนอกในบ้านที่ควรเป็นของเราเอง วันหนึ่งฉันนั่งมองตัวเองในกระจกเงาแล้ว ได้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าใต้ตาคล้ำหัวใจที่เคยสว่างกลับดูมืดมน ไม่มีแววตาแห่งความหวังเหมือนเมื่อก่อนฉันถามตัวเองซ้ำๆว่านี่คือชีวิตที่ฉันเลือกแล้วจริงหรือ ฉันไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่เพื่อเอาใจคนอื่นแล้ว ลืมไปว่าตัวเองต้องการอะไรไม่อยากเป็นคนที่อดทน จนลืมวิธีมีความสุข ไม่อยากยิ้มฝืนให้กับทุกคำพูดที่ทำให้เจ็บ ในช่วงเวลาที่เงียบและว่างพอให้ได้คิดฉัน เริ่มกลับมาอ่านหนังสือที่เคยชอบฟังเพลงเก่าๆ ที่เคยฟังตอนยังเป็นสาวโสด ฉันกลับมาเขียนไดอารี่กลับมาอยู่กับตัวเองทีละนิดทีละหน่อยจนฉัน เริ่มเห็นว่าฉันหายไปจากชีวิตตัวเองมานานแค่ไหน ฉันเริ่มตัดสินใจเล็กๆ ที่เป็นของตัวเอง เช่น การไปเดินตลาดคนเดียว การเลือกซื้อดอกไม้ที่ชอบมาวางไว้หน้ากระจกการหยุดรับสายจากคนที่ทำให้ใจเหนื่อย และการไม่พยายามอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจอีก การยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะฉันอยากตัดขาดจากทุกอย่างแต่เพราะฉันอยากกลับมาเป็นผู้หญิง ที่มีเสียงของตัวเองอีกครั้งเสียงที่เคยเงียบไปเพราะกลัวจะถูกรังเกียจเสียงที่เคยอ่อนลง เพราะกลัวจะไม่ถูกรัก บางวันฉันยังคงร้องไห้เงียบๆเวลาได้ยินเรื่องราวของครอบครัวอื่น ที่อบอุ่นแต่บางวันฉันก็หัวเราะได้กับเรื่องเล็กน้อยของตัวเอง เพราะรู้ว่ามันคือก้าวเล็กๆของคนที่เคยล้ม และเมื่อฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องให้ใครมายอมรับเพื่อจะรู้ว่าตัวเองมีค่าฉันก็เริ่มวางแผนวางใจ และวางความรู้สึกที่เคยฝากไว้กับคนอื่นกลับคืนมาเก็บไว้กับตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าที่เธอจะยืนได้ด้วยตัวเองกว่าที่เธอจะยิ้มออกมาอย่างไม่ฝืนกว่าที่เธอจะกล้าพูดว่า พอแล้ว กับสิ่งที่ทำให้เจ็บ และฉันกำลังจะไปถึงจุดนั้นจุดที่ฉันไม่ต้องรอให้ใครมาให้ค่าฉันอีกต่อไป เพราะฉันจะเป็นคนให้ค่าตัวเอง ฉันเริ่มลุกขึ้นเพื่อตัวฉันเองไม่ใช่เพื่อใครอีกต่อไป เมื่อฉันเริ่มลุกขึ้นมารักตัวเองความกลัวที่เคยมีค่อยๆจางหายไปฉันไม่กลัวว่าเขาจะไม่รักฉันอีกไม่กลัวว่าครอบครัวของเขาจะไม่ยอมรับฉันเพราะฉันเริ่มเห็นแล้วว่าคนที่ไม่เห็นค่าเราตั้งแต่แรกต่อให้เราทำดีแค่ไหนเขาก็จะไม่เปลี่ยนใจง่าย ฮ่าฮ่า วันหนึ่งฉันเดินผ่านร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งที่ตกแต่งเรียบง่ายมีเสียงเพลงเบาๆลอยออกมาจากด้านในฉันหยุดยืนอยู่หน้าร้านแล้วคิดขึ้นได้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาชวนไม่ต้องรอให้มีใครไปเป็นเพื่อนฉันสามารถเข้าร้านนี้ด้วยตัวเองได้ ฉันเลือกนั่งโต๊ะริมกระจกมองเห็นถนนด้านนอกที่ผู้คนเดินผ่านไปมาฉันสั่งอาหารที่ชอบที่สุดโดยไม่ต้องสนใจว่าใครจะคิดยังไงไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าจานนี้มันแพงไปไหมหรือกินแบบนี้อีกแล้วหรือมันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันได้ทานข้าวด้วยความรู้สึกเป็นอิสระ หลังจากนั้นฉันเริ่มวางแผนสิ่งเล็กๆในชีวิตเช่นการกลับไปเรียนทำขนมการเข้าคลาสโยคะที่อยู่ใกล้บ้านและการพบเจอเพื่อนเก่าๆที่เคยห่างหายไปเพราะมัวแต่ยุ่งกับการเป็นคนที่ดีพอสำหรับครอบครัวของใครบางคน ฉันรวบรวมความกล้าจัดงานเลี้ยงเล็กๆในวันเกิดของตัวเองเชิญแค่เพื่อนสนิทไม่กี่คนคนที่เคยเห็นน้ำตาฉันและไม่เคยตัดสินฉันคนที่อยู่ข้างฉันโดยไม่ต้องมีเงื่อนไข บรรยากาศในวันนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มฉันหัวเราะจากหัวใจจริงๆเป็นครั้งแรก หลังจากที่ลืมไปนานว่าการมีความสุขเล็กๆแบบนี้มันรู้สึกยังไง ฉันไม่ได้จัดงานเพื่อให้ใครอิจฉาไม่ได้เชิญครอบครัวเขามาเพื่อแสดงออกถึงการตัดสินใจอะไรทั้งนั้นแต่มันคือวิธีหนึ่งในการเยียวยาหัวใจตัวเอง ฉันอยากให้ตัวเองรู้ว่าต่อให้ไม่มีใครมาจัดงานให้ต่อให้ไม่มีใครถือของขวัญมาให้ต่อให้ไม่มีคำพูดหวานๆจากใครฉันก็ยังมีค่าและสมควรได้รับความสุขในแบบของตัวเอง มันอาจจะไม่ใช่การเอาคืนแบบเจ็บแสบแต่มันคือการประกาศอย่างเงียบๆว่าผู้หญิงคนนี้กลับมายืนได้อีกครั้ง ฉันจัดวันพิเศษให้ตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครจำได้ หลังจากวันนั้นที่ฉันจัดงานวันเกิดเล็กๆให้ตัวเองรูปถ่าย และรอยยิ้มของฉันกับเพื่อนๆถูกแชร์ลงในโซเชียลโดยไม่ได้ตั้งใจให้ใครเห็นแต่ทุกอย่างบนโลกนี้มันก็หมุนเวียนเร็วกว่าที่คิด ไม่กี่วันถัดมาสามีของฉันกลับมาบ้านด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปเขานั่งลงเงียบๆและถามฉันว่า ช่วงนี้เธอดูเปลี่ยนไปนะไปไหนกับใครมาบ้าง น้ำเสียงของเขาไม่ได้ดังหรือโกรธแต่แฝงด้วยความไม่พอใจบางอย่าง ฉันยิ้มเล็กๆตอบกลับไปว่าก็ไปกับคนที่เคยอยู่ข้างฉันในวันที่ไม่มีใครสนใจฉันไงเขาเงียบไปเหมือนไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ต่อจากนั้นอีกไม่กี่วันแม่ของเขาโทรมาหาบอกว่าจะมาเยี่ยมฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษแค่รับฟังและตอบกลับด้วยน้ำเสียงปกติเธอมาถึงบ้านพร้อมกับของฝากแต่ครั้งนี้กลับมีท่าทีที่เปลี่ยนไปไม่ได้พูดจาแข็งกร้าวหรือวางตัวสูงเหมือนที่ผ่านมา ได้ยินว่าหนูจัดงานวันเกิดเองไม่เรียกใครในบ้านเลยเหรอเธอถามพลางยิ้มแต่แววตานั้นอ่านยาก ฉันตอบไปเบาๆว่าหนูแค่อยากอยู่กับคนที่ไม่ลืมวันเกิดหนูค่ะคำตอบนั้น ทำให้บรรยากาศเงียบลงทันทีไม่มีใครพูดอะไรต่อ ฉันไม่เคยคิดว่าการที่ฉันจะรักตัวเองมันจะทำให้ใครบางคนรู้สึกไม่มั่นคงขนาดนี้แต่ฉันก็ไม่เสียใจที่เลือกเดินออกมาจากเงาที่เคยหลบซ่อน ฉันสังเกตว่าสามีเริ่มกลับบ้านตรงเวลามากขึ้นพยายามพูดดีขึ้นพาออกไปข้างนอกมากขึ้น แต่ทุกอย่างมันดูฝืนๆเหมือนเขากำลังพยายามชดเชยอะไรบางอย่าง สิ่งที่ฉันคิดในตอนนั้นไม่ใช่การเอาชนะไม่ใช่การอยากให้เขาหรือครอบครัวเขาสำนึกผิดแต่ฉันแค่อยากรู้ว่าถ้าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอมทุกอย่างอีกต่อไปเขาจะยังอยากมีฉันอยู่ในชีวิตเขาหรือไม่ เมื่อเรากลับมายืนอย่างเข้มแข็งเราจะเห็นอะไรชัดขึ้นเห็นว่าคนรอบข้างรักเราเพราะเราเป็นเราหรือรักเพราะเราเคยยอมทุกอย่างให้เขา และในตอนนี้ฉันเริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วว่าใครกันแน่ที่เห็นค่าฉันตั้งแต่แรก วันที่พวกเขาเริ่มหันมามองฉันคือวันที่ฉันไม่ต้องการการยอมรับจากพวกเขาอีกต่อไปแล้ว เย็นวันหนึ่งหลังจากเขากลับมาจากบ้านแม่เขานั่งลงข้างฉันอย่างเงียบๆเรานั่งอยู่ในความเงียบที่ไม่อึดอัดแต่เต็มไปด้วยคำถามที่รอจะถูกพูดออกมา เขาหันมามองหน้าฉันแล้วพูดว่าช่วงนี้เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะฉันไม่รู้ว่าเรากลายเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันหายใจลึกๆก่อนตอบกลับไปว่า อาจจะเป็นตั้งแต่วันที่เธอเลือกเดินเข้าร้านอาหารโดยไม่หันกลับมามองฉันเลยก็ได้ เขานิ่งไปสายตาเขาเหมือนพยายามหาคำอธิบายแต่ฉันไม่ต้องการคำอธิบายอีกต่อไปแล้วเพราะมันไม่สามารถลบความรู้สึกที่ฉันเจอได้ ฉันไม่ได้อยากให้เธอเปลี่ยนไปขนาดนี้นะเขาว่าอย่างนั้น ฉันยิ้มบางๆก่อนพูดว่าแล้วเธอเคยอยากให้ฉันเป็นแบบไหนเคยอยากให้ฉันมีความสุขจริงๆหรือแค่อยากให้ฉันอยู่เงียบๆไม่ทำให้ใครไม่สบายใจ เขาก้มหน้าลงเหมือนไม่รู้จะตอบยังไงฉันไม่ได้พูดด้วยโทนเสียงโกรธแต่พูดในสิ่งที่เงียบงันในใจมานานเกินไป ฉันไม่ได้โกรธครอบครัวเธอไม่ได้เกลียดแม่เธอหรือพี่สาวเธอด้วยซ้ำแต่ฉันเสียใจที่เธอไม่เคยยืนอยู่ข้างฉันเลยทั้งที่ฉันยืนข้างเธอมาตลอด น้ำเสียงฉันสั่นเล็กน้อยแต่ฉันยังคงมองตาเขาอย่างมั่นคงเพราะนี่คือครั้งแรกที่ฉันได้พูดจากหัวใจจริงๆโดยไม่กลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนไหวหรือดราม่าเกินไป เขาหยิบมือฉันขึ้นมาจับแน่นสายตาเขาดูเศร้าและสำนึกแต่ฉันไม่รู้ว่าในความเงียบของเขานั้นมีความเข้าใจมากแค่ไหน ฉันอยากให้เรารักกันเหมือนเดิม เขาพูดออกมาในที่สุด คำพูดนั้นมันฟังดูสวยงามแต่มันก็เบาบางในหัวใจของฉันเหลือเกิน เพราะคำว่า เหมือนเดิมสำหรับฉันมันไม่ใช่ความสุขอีกต่อไปแล้ว หากจะรักกันต่อไปมันต้องไม่ใช่เหมือนเดิม แต่มันต้องเป็นความรักที่มีการยืนข้างกันในวันที่อีกฝ่ายล้ม ไม่ใช่แค่ยืนอยู่ใกล้ๆ โดยไม่รับรู้ การได้พูดออกมาในวันนั้นมันไม่ใช่การต่อว่า แต่เป็นการปลดปล่อยปลดล็อกสิ่งที่เคยอัดแน่นอยู่ในหัวใจ และทำให้ฉันรู้ว่าบางครั้งความรักก็ต้องใช้ความกล้าที่จะเผชิญหน้า ไม่ใช่แค่ความอดทนที่ยอมเงียบอยู่คนเดียว เมื่อฉันเลือกพูดความจริงไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อรักษาหัวใจของตัวเอง เขาเงียบไปนานหลังจากฉันพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจ บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเสียงรถที่วิ่งผ่านหน้าบ้านกลายเป็นเพียงเสียงเบาๆที่ไกลออกไป เขาเอ่ยเบาๆว่า แล้วเธออยากให้ฉันทำยังไง คำถามนั้นไม่ใช่คำถามที่ฉันรอคอยแต่เป็นคำถามที่ทำให้ฉันรู้ว่าเขายังไม่เข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องว่าเธอต้องทำอะไรแต่เธอควรจะรู้สึกบ้าง ฉันพูดช้า ฮ่าฮ่าเธอควรรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเจ็บ เธอควรรู้ว่าฉันเสียใจ และเธอควรจะเป็นคนที่เห็นสิ่งเหล่านี้ ตั้งแต่แรก ไม่ใช่รอให้ฉันต้องพูดออกมา เขามองฉันเหมือนพยายามจะเข้าใจแล้วค่อยๆพูดว่า ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้จัดงานเพื่อให้ใครอิจฉา ไม่ได้เชิญครอบครัวเขามาเพื่อแสดงออกถึงการตัดสินใจอะไรทั้งนั้น แต่มันคือวิธีหนึ่งในการเยียวยาหัวใจตัวเอง ฉันอยากให้ตัวเองรู้ว่าต่อให้ไม่มีใครมาจัดงานให้ต่อให้ไม่มีใครถือของขวัญมาให้ต่อให้ไม่มีคำพูดหวานๆจากใครฉันก็ยังมีค่าและสมควรได้รับความสุขในแบบของตัวเอง มันอาจจะไม่ใช่การเอาคืนแบบเจ็บแสบแต่มันคือการประกาศอย่างเงียบๆว่าผู้หญิงคนนี้กลับมายืนได้อีกครั้ง ฉันจัดวันพิเศษให้ตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครจำได้ หลังจากวันนั้นที่ฉันจัดงานวันเกิดเล็กๆให้ตัวเองรูปถ่าย และรอยยิ้มของฉันกับเพื่อนๆถูกแชร์ลงในโซเชียล โดยไม่ได้ตั้งใจให้ใครเห็นแต่ทุกอย่างบนโลกนี้มันก็หมุนเวียนเร็วกว่าที่คิด ไม่กี่วันถัดมาสามีของฉันกลับมาบ้าน ด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปเขานั่งลงเงียบๆและถามฉันว่า ช่วงนี้เธอดูเปลี่ยนไปนะไปไหนกับใครมาบ้าง น้ำเสียงของเขาไม่ได้ดังหรือโกรธแต่แฝงด้วยความไม่พอใจบางอย่าง ฉันยิ้มเล็กๆตอบกลับไปว่า ก็ไปกับคนที่เคยอยู่ข้างฉันในวันที่ไม่มีใครสนใจฉันไง เขาเงียบไปเหมือนไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ต่อจากนั้นอีกไม่กี่วันแม่ของเขาโทรมาหาบอกว่าจะมาเยี่ยมฉัน ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ แค่รับฟังและตอบกลับด้วยน้ำเสียงปกติเธอมาถึงบ้านพร้อมกับของฝากแต่ครั้งนี้กลับมีท่าทีที่เปลี่ยนไปไม่ได้พูดจาแข็งกร้าวหรือวางตัวสูงเหมือนที่ผ่านมา ได้ยินว่าหนูจัดงานวันเกิดเองไม่เรียกใครในบ้านเลยเหรอ เธอถามพลางยิ้มแต่แววตานั้นอ่านยาก ฉันตอบไปเบาๆว่าหนูแค่อยากอยู่กับคนที่ไม่ลืมวันเกิดหนูค่ะคำตอบนั้นทำให้บรรยากาศเงียบลงทันทีไม่มีใครพูดอะไรต่อ ฉันไม่เคยคิดว่าการที่ฉันจะรักตัวเองมันจะทำให้ใครบางคนรู้สึกไม่มั่นคงขนาดนี้แต่ฉันก็ไม่เสียใจที่เลือกเดินออกมาจากเงาที่เคยหลบซ่อน ฉันสังเกตว่าสามีเริ่มกลับบ้านตรงเวลามากขึ้น พยายามพูดดีขึ้น พาออกไปข้างนอกมากขึ้น แต่ทุกอย่างมันดูฝืนๆเหมือนเขากำลังพยายามชดเชยอะไรบางอย่าง สิ่งที่ฉันคิดในตอนนั้นไม่ใช่การเอาชนะ ไม่ใช่การอยากให้เขาหรือครอบครัวเขาสำนึกผิดแต่ฉันแค่อยากรู้ว่า ถ้าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอมทุกอย่างอีกต่อไปเขาจะยังอยากมีฉันอยู่ในชีวิตเขาหรือไม่ เมื่อเรากลับมายืนอย่างเข้มแข็งเราจะเห็นอะไรชัดขึ้นเห็นว่าคนรอบข้างรักเราเพราะเราเป็นเราหรือรักเพราะเราเคยยอมทุกอย่างให้เขา และในตอนนี้ฉันเริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วว่าใครกันแน่ที่เห็นค่าฉันตั้งแต่แรก วันที่พวกเขาเริ่มหันมามองฉันคือวันที่ฉันไม่ต้องการการยอมรับจากพวกเขาอีกต่อไปแล้ว เย็นวันหนึ่งหลังจากเขากลับมาจากบ้านแม่เขานั่งลงข้างฉันอย่างเงียบๆเรานั่งอยู่ในความเงียบที่ไม่อึดอัดแต่เต็มไปด้วยคำถามที่รอจะถูกพูดออกมา เขาหันมามองหน้าฉันแล้วพูดว่าช่วงนี้เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะฉันไม่รู้ว่าเรากลายเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันหายใจลึกๆก่อนตอบกลับไปว่า อาจจะเป็นตั้งแต่วันที่เธอเลือกเดินเข้าร้านอาหารโดยไม่หันกลับมามองฉันเลยก็ได้ เขานิ่งไปสายตาเขาเหมือนพยายามหาคำอธิบายแต่ฉันไม่ต้องการคำอธิบายอีกต่อไปแล้วเพราะมันไม่สามารถลบความรู้สึกที่ฉันเจอได้ ฉันไม่ได้อยากให้เธอเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ เขาว่าอย่างนั้น ฉันยิ้มบางๆก่อนพูดว่า แล้วเธอเคยอยากให้ฉันเป็นแบบไหน เคยอยากให้ฉันมีความสุขจริงๆ หรือแค่อยากให้ฉันอยู่เงียบๆ ไม่ทำให้ใครไม่สบายใจ เขาก้มหน้าลงเหมือนไม่รู้จะตอบยังไงฉันไม่ได้พูดด้วยโทนเสียงโกรธแต่พูดในสิ่งที่เงียบงันในใจมานานเกินไป ฉันไม่ได้โกรธครอบครัวเธอไม่ได้เกลียดแม่เธอหรือพี่สาวเธอด้วยซ้ำแต่ฉันเสียใจที่เธอไม่เคยยืนอยู่ข้างฉันเลย ทั้งที่ฉันยืนข้างเธอมาตลอด น้ำเสียงฉันสั่นเล็กน้อยแต่ฉันยังคงมองตาเขาอย่างมั่นคง เพราะนี่คือครั้งแรกที่ฉันได้พูดจากหัวใจจริงๆ โดยไม่กลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนไหวหรือดราม่าเกินไป เขาหยิบมือฉันขึ้นมาจับแน่นสายตาเขาดูเศร้า และสำนึกแต่ฉันไม่รู้ว่าในความเงียบของเขานั้นมีความเข้าใจมากแค่ไหน ฉันอยากให้เรารักกันเหมือนเดิม เขาพูดออกมาในที่สุด คำพูดนั้นมันฟังดูสวยงามแต่มันก็เบาบางในหัวใจของฉันเหลือเกิน เพราะคำว่าเหมือนเดิมสำหรับฉันมันไม่ใช่ความสุขอีกต่อไปแล้ว หากจะรักกันต่อไปมันต้องไม่ใช่เหมือนเดิม แต่มันต้องเป็นความรักที่มีการยืนข้างกันในวันที่อีกฝ่ายล้ม ไม่ใช่แค่ยืนอยู่ใกล้ๆ โดยไม่รับรู้ การได้พูดออกมาในวันนั้นมันไม่ใช่การต่อว่า แต่เป็นการปลดปล่อยปลดล็อกสิ่งที่เคยอัดแน่นอยู่ในหัวใจ และทำให้ฉันรู้ว่าบางครั้งความรักก็ต้องใช้ความกล้าที่จะเผชิญหน้า ไม่ใช่แค่ความอดทนที่ยอมเงียบอยู่คนเดียว เมื่อฉันเลือกพูดความจริงไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อรักษาหัวใจของตัวเอง เขาเงียบไปนานหลังจากฉันพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจ บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเสียงรถที่วิ่งผ่านหน้าบ้านกลายเป็นเพียงเสียงเบาๆที่ไกลออกไป เขาเอ่ยเบาๆว่า แล้วเธออยากให้ฉันทำยังไง คำถามนั้นไม่ใช่คำถามที่ฉันรอคอยแต่เป็นคำถามที่ทำให้ฉันรู้ว่าเขายังไม่เข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องว่าเธอต้องทำอะไรแต่เธอควรจะรู้สึกบ้าง ฉันพูดช้า ฮ่าฮ่า เธอควรรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเจ็บ เธอควรรู้ว่าฉันเสียใจ และเธอควรจะเป็นคนที่เห็นสิ่งเหล่านี้ ตั้งแต่แรก ไม่ใช่รอให้ฉันต้องพูดออกมา เขามองฉันเหมือนพยายามจะเข้าใจแล้วค่อยๆพูดว่า ฉันขอโทษ